สวัสดีครับ ผมซีนะครับ Rcc scale นะครับผม อ่าวันนี้เราก็มาดู อ่าไฟท้ายนะครับ อาจจะเป็นไฟท้ายทรงแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับ แบบว่าทรงเมื่อสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้วเลย เป็นรถบรรทุกแบบ สไตล์ หลอดไส้อะไรเงี้ยนะครับอ่าครับผม แต่เดี๋ยวนี้ ก็ยังมีให้มาในรถปัจจุบันคือพวกรถฮีโน่อีซูซุเนี่ยที่ซื้อจากโรงงานก็ยังเป็นไฟท้ายแบบนี้อยู่นะครับ งานนี้ก็ไปตามหามาโอ้จนได้นะครับ เป็น ไฟท้ายแบบดั้งเดิม นะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้มาเป็นคู่อย่างนี้นะฮะครับผมชุดละชุดละสองชิ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เลนส์ก็จะเป็นแดงเหลืองอย่างนี้นะฮะเลนส์ก็เป็นพลาสติกเงาเงาเลยนะครับครับผม มาตรฐานดีเลย นี่ก็ตัวแป้นก็ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ ปริ้น สาม ดี นะครับ แล้วข้างหลังก็เป็นรูให้ใส่ไฟได้นะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สนใจก็ตอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยว เรื่องราคาเรื่องอะไร เดี๋ยวทักแชททักอะไรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูฮะราคาแจ้งราคาให้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ